ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเดินทางค่ะกำลังเดินกำลังเดินทางเข้าเมืองนะคะ อืม ก็ตามหัวข้อเลยนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้ผิดใครอ้อ แต่ผิดกฎหมายนะคะ มึงยอมรับซะ ว่าวีซ่าท่องเที่ยวมันผิดกฎหมายสำหรับการร้องเพลงการแสดงเนาะจ้ะเนาะมันไม่ได้ผิดใครอ้อนะจ๊ะ ตอนนี้ทุกคนก็รอลุ้นกันว่า พระเอกหรือว่าว่าที่เจ้าบ่าวน่ะ จะขึ้นเวทีงานที่สต็อกโฮล์มไหมถ้าขึ้นก็ท้าทายเติบเด้พี่น้องท้าทายเพราะหยัง งานนั้นน่ะมันเป็นงานงานในสวนเนาะเป็นเทศกาลงานของเอ่อ มันก็สิมีงานสิบ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าใช่ไหมคะ อันนี้เป็นไทยเฟสเนาะแล้วก็อีกหลังจากนั้นก็จะเป็นดนตรีร็อกอะไรประมาณช่วงวันที่ยี่สิบแล้ววันนี้บอกว่าเป็นเทศกาลไทยเฟส เออ ก็ลุ้นใจหายใจคว่ำกับผู้จัดเหมือนกันนะ อันผู้ลางคนสิว่า โอ๊ย ไปสาระแนกับเขาหยัง ผู้จัดเขารวยเขามีเงิน หนู คำว่ารวยหรือไม่รวย ไม่สามารถทำอะไรกับกฎหมายที่นี่ได้นะจ๊ะ เขาว่ากันด้วยกฎหมายนะจ๊ะ เออ เราก็รอลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ข้อยสิไปทำธุระข้อยก็ อืม น่ะ ขอนิดนึงเถอะ ขอมาลุ้นด้วยกันนะคะ ขอมาลุ้น เราก็เป็นผู้ตามข่าวสารเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เสพข่าว เราก็เสพข่าว ทุกคนก็เสพข่าว ทุกคนก็อยากรู้ เพราะว่าหยัง ถ้าเกิดกรณีจับกันขึ้นมาจริงๆนะ มันจะเป็นผลกับอะไร ผลกับนักร้องคนอื่น ที่จะยื่นวีซ่ามาเป็นวีซ่าศิลปิน หรือว่ามีผลกับอัน เฮาทั่วไป คนทั่วไปสิมา ที่สิมาท่องเที่ยวพู้นล่ะพี่น้อง เขาก็จะเห็นว่า เฮ้ย ขอวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาทำงานเหรอ มันมีผลกับทุกคนนะคะ มันมีผลกับทุกคน ผลที่จะตามมาจากปลาเน่าตัวเดียว อะไรนะ อัน ปลา ปลา ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้อง มันคือคำนี้นะคะ มันคือคำนี้ เพราะว่าหนึ่งคนทำผิดกฎหมายแล้ว เขาก็จะจับเป็นบทเรียนนะ ก็เหมือนกฎหมายน่ะ กฎหมายยุโรป กฎหมายการเขียน เอ่อ อิหยังใดๆน่ะ มันเปลี่ยนทุกปี เปลี่ยนทุกปีเพราะอะไร มันมีเคสใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แม่นบ่พี่น้อง เขาก็ปรับปรุงแก้ไขคือกันกับกฎบริษัทนี่แหละ เออ ปีนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราก็ป้องกันว่า เฮ้ย ทำยังไงนะ มันถึงจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเคสนี้ขึ้นมาล่ะคะ บอกเลยว่าการขอวีซ่ามาท่องเที่ยวยุโรป มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมากขึ้นนะคะ จากที่ชิลๆ เออ มาท่องเที่ยว มี statement การันตี มี insurance มีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาระบุมาให้ ก็จะกลายเป็นว่า เฮ้ย มึงสามารถการันตีตัวเองมาเที่ยวได้แล้ว แล้วกูจะแน่ใจได้ยังไงว่ามึงไม่มาทำงาน อะไรประมาณนี้ มันก็สิเกิดความยุ่งยากต่อบุคคลทั่วไปนำเด้พี่น้อง เออ อันนี้คือเป็นการ เป็นการเห็นแก่ตัวทางอ้อมเลยนะ สำหรับคนที่ทำอันนี้คือเห็นแก่ตัวมากเลย สร้างความยุ่งยากให้คนอื่นนะคะ เออ มันบ่แม่นว่าสิมีแต่คนฮักเธอ คนฮักก็มี คนซังก็มี สิไปโทษผู้เขาแจ้งความก็บ่ได้นะคะ อืม สิไปโทษผู้เขาแจ้งความก็บ่ได้ ต้องโทษเธอตัวเอง ต้องโทษที่ตัวเธอเอง เธอมั่น เธอไม่แม่นกฎหมาย แล้วเธอไปทำผิดกฎหมายนะคะ เข้าใจตรงกันแม่นบ่ ถ้าเธอรู้ว่าเธอสิมารับงานร้องเพลง เธอคือบ่ขอวีซ่าศิลปินมา เธอมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว เธอเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวอะไร เธอจะทำให้คนอื่นที่จะมาท่องเที่ยวในยุโรปต่อไปนะ ขอวีซ่าท่องเที่ยวยากมากขึ้นนะคะ อืม ฝากไว้ให้คิด ปลาตัวเดียวเน่าทั้งข้อง อย่าไปโทษคนแจ้ง โทษตัวเองก่อนนะคะ เนาะ ขอมาคลิปสั้นๆนะคะ จะไปแล้วก็ลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะขึ้นเวทีไหม ถ้าขึ้นเวทีน่ะ คือตอนนี้ไอ้ข้อความ ข้อความที่โพสต์กันน่ะ ก็คือทางตำรวจรับทราบแล้ว เขาก็บอกว่า thank you ขอบคุณนะที่คุณแจ้งเบาะแสนู่นนั่นนี่ เราจะไม่เปิดเผยตัวตนคุณ ค่อยแปล ค่อยแปลตามนั้นนะ ค่อยแปลตามที่เขาโพสต์โพสต์กันนะ ก็คือข้อความตอบรับจากสถานีตำ จากตำรวจนะคะ จากตม.อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ เพราะฉะนั้นงานนั้นน่ะเป็นงานสาธารณะด้วย ไม่ใช่งาน private นะ อืม เขาเห็นแล้ว อืม ถ้าคุณขึ้นเวทีมันไม่แปลกใจที่ถ้าเขาจะไปควบคุมตัวเนาะ อันคิดถึงกรณีไหนมาพี่น้อง กรณีสาวอะไรนะ หมอลำลาวที่มา ที่มาสมัครสาวน้อยแล้วพ่อใหญ่โจไม่เอาน่ะ หมอลำลาวคนนั้นชื่ออย่างเกาะ สาวค่ำหลาค่ำไหลนั่นพี่น้อง คอนเซปต์เดียวกันที่มาเปิดกลุ่มปิดที่มุกดาหารหรือที่ไหนสักอย่างแล้วตำรวจเข้ารวบตัว เป็นประมาณนั้นเลย อันเดียวกันนะจ๊ะ เออ ข่อยก็ไปอันเห็นข้อความที่เพิ่นไอที่เขาเจ้าโพสต์กันแหละล่ะ ก็คือเป็นข้อความจากสถานีจากตำรวจนะคะ เขาก็ตอบรับว่า เออ ขอบคุณสำหรับเบาะแสนู่นนั่นนี่ เราจะไม่เปิดเผยตัวตน เท่าที่ค่อยอ่านและจับใจความได้นะ เป็นภาษาสวีดิชนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เราอัปเดตเหตุการณ์กันต่อไป ตามภาษาสายละแนสายสารแนอย่างเราเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย